ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดและความสงบเงียบมีตำนานที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับเรื่องเล่าร้อยวิญญาณเกมลึกลับที่เป็นที่กล่าวขานกันในหมู่วัยรุ่นสิบเจ็ดปีที่มักจะได้รับความท้าทายที่ไม่เคยมีใครกลับมาเล่าเรื่องได้ครบถ้วน ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องการพิสูจน์ความกล้าหาญของตนโดยการเล่นเกมนี้ทว่าพวกเขาละเมิดกฎที่ไม่เคยมีใครรู้และผลที่ตามมาคือการหายตัวไปอย่างลึกลับของพวกเขาเรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่ทำให้ชาวเมืองกลัวและมีการห้ามไม่ให้ใครไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในวันหนึ่งในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเด็กวัยรุ่นเจ็ดคนซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันและเต็มไปด้วยความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องลึกลับนี้จึงตัดสินใจที่จะลองท้าทายตำนานที่เล่าขานกันมานานนี้พวกเขาคือเดวิดวสันต์เอเดนลูกหมีฟ้าใสแพรและดุจดาวพวกเขานั้นได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเกมเรื่องเล่าร้อยวิญญาณผ่านข้อความลึกลับที่ส่งมาจากที่ที่ไม่รู้จักข้อความนั้นระบุว่าหากพวกเขาต้องการเริ่มเล่นเกมนี้ต้องมาที่บ้านร้างหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตป่าไกลโพ้นซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงบ้านร้างที่ตั้งอยู่ในป่าอันเงียบสงัดและเต็มไปด้วยความมืดมิดบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้หลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมมีเพียงแสงไฟจากไฟแช็กและไฟฉายในมือถือที่พวกเขานั้นนำติดตัวมาที่ช่วยให้เห็นทางไป เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขานั้นก็ได้พบกับห้องใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความเงียบสงบในกลางห้องมีโต๊ะเก่าๆและบนโต๊ะนั้นก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะเก่าแก่นี่คือหนังสือเรื่องเล่าร้อยวิญญาณหนังสือเล่มนี้มีบันทึกเก่าๆซึ่งอธิบายกฎของเกมและพิธีกรรมที่ต้องทำ เอาล่ะทุกคนไหนๆพวกเราก็ได้มาถึงที่นี่กันแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเล่นเกมนี้กันเถอะ นี่นายเอาจริงใช่ไหมเดวิด มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วดินายเห็นไหมตอนที่ข้อความส่งมามีคำเตือนแจ้งอยู่นะแถมในหนังสือเล่มนั้นก็ได้กล่าวเอาไว้อีกด้วยว่าในตอนนี้ซึ่งมันก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พวกเรามาช่วยกันจุดเทียนให้ครบกันเถอะ เออไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเล่นก็ลองเล่นดู เสียงเดวิดและวสันต์พูดคุยกันจากนั้นทุกคนก็ได้ทำตามที่เดวิดพูดเมื่อทุกคนนั่งลงประจำที่ที่ด้านหน้าของทุกคนจะมีเทียนเล่มหนึ่งเป็นเทียนประจำตัวของแต่ละคนซึ่งจะต้องเป่าเทียนให้ดับลงเมื่อเรื่องเล่าของตนจบแล้วและเมื่อเล่าวนจนถึงคนสุดท้ายให้ผู้ที่เล่าเรื่องเป็นคนแรกเริ่มจุดเทียนใหม่อีกครั้งและวนไปแบบนี้จนกว่าจะเล่าเรื่องครบตามกฎและที่สำคัญต้องเล่าให้ครบก่อนเวลาหกโมงเช้านั่นเอง เอาละทุกคนเมื่อนั่งประจำที่แล้วอย่าลืมนะว่าเราจะต้องเล่าครบตามกฎที่ระบุไว้ ฉันจะเป็นคนเล่าคนแรกจากนั้นก็วนไปด้านขวามือให้มันทวนเข็มนาฬิกาเริ่มจากฉันไปหาวสันต์ฟ้าใส เอเดน ลูกหมีแพรและดุจดาวทุกคนเข้าใจตามนี้นะ หลังจากที่เดวิดพูดจบทุกคนก็พยักหน้าตอบรับว่าทุกคนนั้นเข้าใจเดวิดจึงทำการเล่าเรื่องเป็นคนแรก มาเชลชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีเขาเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเขานั้นเป็นหัวหน้าแผนกการตลาดมาเชลนั้นเป็นหนุ่มขยันทำการทำงานใครๆต่างก็ชื่นชอบที่เขานั้นขยันแต่หารู้ไม่นั่นคือข้อที่พวกเขานั้นได้เปรียบมาเชลนั่นคือการที่วานให้มาเชลนั้นช่วยทำงานต่างๆแทนตัวเองและอ้างว่ามีธุระด่วนต้องรีบกลับ และก็เป็นเช่นนี้แทบจะทุกวันที่มาเชลนั้นต้องเดินอยู่คนเดียวแบบอ้างว้างมาเช้าตรู่เพื่อที่จะทำงานและกลับค่ำเป็นคนสุดท้ายตลอด โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแฮะวันนี้งานก็ยุ่งเหมือนเคยเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่เราจะเก็บตังค์ครบซื้อบ้านสักหลังเอาไว้อาศัยอยู่เราไม่อยากจะจ่ายค่าห้องเช่าอีกต่อไปแล้วล่ะ เสียงพูดพึมพำของมาเชลในขณะที่เขากำลังเดินทางกลับห้องพัก ไม่นานจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นเคยในระหว่างทางเดิน เอ้ยมาเชลนั่นมาเชลใช่ไหม ไงคริสนี่นายมาที่นี่ได้ยังไงกันนะแล้วนี่นายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อพอดีฉันมาสมัครงานที่บริษัท เอ บี ซี กลุ้งกลิ้งน่ะ อะไรนะนี่นายมาสมัครงานที่บริษัทฉันอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะนี่นายทำงานที่บริษัทนั้นเหมือนกันหรอกเหรอเอ้ยดีสิฉันจะได้ไม่เหงาแล้วเนี่ยฉันเพิ่งมาได้สองสามวันยังไม่รู้เลยว่าจะไปพักที่ไหน ถ้าอย่างนั้นมานอนที่ห้องฉันก่อนก็ได้นะพอดีเลยฉันจะได้มีเพื่อนเดินกลับห้อง <laughs> รบกวนด้วยนะเพื่อนรัก ทั้งสองพูดไปเดินไปมุ่งหน้าไปยังห้องพักของมาเชล หลายวันผ่านไปที่บริษัทก็มีโครงการใหม่รอบนี้มาเชลที่เป็นหัวหน้าแผนกเป็นคนรับผิดชอบซึ่งเขาจะต้องไปดูงานพร้อมกับคริสเพื่อนของเขานั่นเอง นี่นายว่างานนี้เราจะทำสำเร็จไหมวะทำไมฉันรับรู้ถึงความกดดันอย่างมหาศาลแบบนี้ล่ะ คนเก่งๆอย่างนายทำได้แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนฉันเชื่อในตัวนาย ขอบใจนะคริสว่าแต่ตั้งแต่ที่นายเข้ามาทำงานที่นี่นายเป็นยังไงบ้างอ่ะมันโอเคไหมโดนใครเขากลั่นแกล้งบ้างหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าถ้าหากบอกไปว่าไม่มีมันก็คงจะโกหกแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันก็โอเคอยู่ฉันทนได้เรื่องแค่นี้เอง นี่นายก็อย่ายอมเกินไปล่ะเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนกับฉันที่นายได้เห็นแบบเนี้ยทุกๆวันน่ะ ทั้งสองก็ได้พูดคุยกันไปสักพักจากนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปทำงาน หลังเลิกงานในวันก่อนเดินทางณที่ห้องพักของพวกเขาทั้งสอง นี่มาเชลนายได้ดูที่พักเอาไว้หรือยังอ่ะ ดูไว้แล้วล่ะแต่ฉันไม่รู้ว่าห้องพักเต็มหรือยังอ่ะเพราะฉันรอคำตอบจากที่พักอยู่ นี่นายติดต่อไปกี่ที่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณเจ็ดที่นะเพราะมันใกล้ที่สุดด้วยกลัวว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไม่รู้จะว่างไหม จริงสิฉันลืมไปซะสนิทเลยว่ามันมีงานโธ่ฉันนี่ไม่ได้ครึ่งนายจริงๆเลยแฮะ ทั้งสองเริ่มหาที่พักช่วยกันอีกครั้งเพราะพวกเขากลัวว่าอาจจะได้ที่พักไกลจากจุดนัดพบดูงานกลัวเดินทางลำบาก ในวันต่อมาทั้งสองนั้นก็ได้มาเดินหาที่พักเนื่องจากเมื่อคืนนี้สถานที่ที่พวกเขาติดต่อไปนั้นปรากฏว่าห้องพักเต็มทุกที่เพราะสาเหตุนี้มาเชลและคริสก็ได้เดินหาหอพัก สวัสดีครับคุณลุงมีห้องว่างเหลืออยู่ไหมครับ เสียงมาเชลพูดกับเจ้าหน้าที่คำตอบที่พวกเขาได้นั้นก็คือห้องพักเต็มแล้วหรือไม่ก็โดนจองไปหมดแล้วมาเชลและคริสจึงตัดสินใจเดินหาหอพักไปอีกสักหน่อยจนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งซึ่งคุณลุงคนนั้นก็ได้แนะนำเขาไว้ว่ามีห้องพักที่หนึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้จะเต็มหรือยังให้พวกเขานั้นลองเข้าไปสอบถามดูเพราะที่นั่นเขาไม่มีคนเล่นโซเชียลจึงไม่ค่อยพบในโลกอินเทอร์เน็ตสักเท่าไหร่เมื่อพวกเขาได้ยินดังนั้นคริสก็ได้กล่าวขอบคุณคุณลุงและทั้งสองก็ได้เดินทางมาตามเส้นทางที่คุณลุงคนนั้นได้บอกไว้ เมื่อพวกเขามาถึงก็เป็นเวลาในช่วงพลบค่ำพอดี สวัสดีครับคุณตา เสียงคริสได้พูดทักทายชายแก่คนหนึ่งซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าของห้องพัก หวัดดีหวัดดีคงมาหาห้องพักสินะ ใช่แล้วครับตาพอดีพวกผมมาหาห้องพักอะครับ อ้ออ้อพอดีเลยที่นี่เหลืออยู่ห้องหนึ่งมาอยู่กี่วันล่ะ เมื่อคริสได้ยินดังนั้นเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเหนื่อยกับการหาห้องพักมาเกือบทั้งวันส่วนมาเชลในตอนนี้ก็ได้นั่งคุยธุระอยู่ข้างในรถมีเพียงคริสเดินออกมาสอบถามเพียงคนเดียวเท่านั้น สามวันสองคืนครับผม ได้ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตาเอากุญแจห้องให้เขาแล้วกันนะ เมื่อคุณตาคนนั้นพูดจบก็ได้เดินกลับไปที่ห้องพักของตนเพื่อที่จะนำเอากุญแจห้องมาให้ ตึกห้องเช่าที่ตรงนี้ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวที่เงียบสงบและไม่ค่อยจะมีผู้คนผ่านไปมาตัวตึกสูงสี่ชั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนและยังคงมีรูปร่างเก่าคลำคลาผนังของตึกถูกปกคลุมไปด้วยคราบสกปรกและพืชเถาวัลย์ที่เลื้อยขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดหน้าต่างของตึกหลายบานถูกปิดด้วยผ้าม่านสีซีดเมื่อพลบค่ำมาเยือนบรรยากาศของที่นี่ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเข้มไปสู่สีดำมืดระแวกนี้เริ่มถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดเสียงนกร้องเบาๆก่อนที่จะหายไปและมีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่ปลิวไหวเบาๆเท่านั้นที่ได้ยิน เมื่อทั้งสองได้กุญแจมาแล้วก็ได้เดินมุ่งหน้าเข้ามาในตัวอาคารในทางเดินนั้นมีแสงไฟสลัวสลัวและยังมีแสงไฟห้องที่ผู้คนอาศัยอยู่นั้นเล็ดลอดออกมาจากด้านในที่ส่องผ่านใต้ประตูทำให้คริสและมาเชลแอบขนลุกซู่พอสมควร นี่มาเชลฉันว่าพวกเราคิดผิดคิดใหม่ได้นะถ้าลองเปลี่ยนใจตอนนี้ก็น่าจะทันอยู่นะฉันว่า นี่นายน่าจะคิดมากไปแล้วหรอมั้งรีบๆเดินได้แล้วฉันอยากจะอาบน้ำจะตายอยู่แล้วเนี่ยตัวเหนียวเหนอะหนะไปหมดแล้วอะ ก็ของนายอ๋อห้องไหนอะห้องไหนอ่ะเจอแล้วน่าจะห้องนั้นนะ เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาก็ต้องแปลกใจกับข้าวของที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือสภาพห้องด้านในแตกต่างจากด้านนอกเป็นอย่างมากเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นยังคงดูใหม่และดูสะอาดมากไม่ต่างจากโรงแรมสามดาวเลยด้วยซ้ำว้าวเอาจริงดินี่คือห้องที่นี่จริงๆใช่ไหมฉันคงไม่ได้ตาฝาดไปหรอกมั้งนี่ จริงด้วยอ่ะด้านนอกทรุดโทรมจะกระตึกร้างแหละและถ้าไม่มีไฟจากห้องนะฉันคิดว่าตึกเนี่ยร้างแน่ๆเลย เมื่อพูดจบมาเชลก็ได้ขอตัวไปอาบน้ำส่วนคริสก็ได้ไปจัดข้าวของ ในขณะที่มาเชลกำลังอาบน้ำอยู่นั้นคริสก็ได้ยืนอยู่ใจกลางห้องเขาก็ได้ตะโกนถามเพื่อนรักของตน นี่มาเชลนายจะเอาอะไรไหมพอดีฉันว่าจะไปร้านค้าสักหน่อย ไม่อ่ะฉันกะว่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเข้านอนเลยไม่ไหวอ่ะเดินทางมาทั้งวันเหนื่อยมาก โอเคโอเคถ้างั้นฉันไปนะนายห้ามล็อกห้องเด็ดขาดนะเว้ย เมื่อคริสพูดจบเขาก็ได้เดินออกจากห้องไป และในขณะเดียวกันมาเชลที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนกำลังวิ่งเล่นถ้าหากฟังดีๆก็จะสามารถพิจารณาได้เลยว่านั่นคือเสียงของเด็กวิ่งเพราะน้ำหนักการลงเท้านั้นเบากว่าผู้ใหญ่อย่างแน่นอนและที่สำคัญยังมีเสียงของเด็กหัวเราะออกมาเป็นระยะระยะซึ่งเขานั้นได้ยินมาจากด้านนอกห้องน้ำใช่แล้วเสียงมันดังมาจากด้านนอกหรือในห้องของเขานั่นเอง นั่นเสียงเด็กที่ไหนกันนะไอ้คริสนะไอ้คริสนี่นายเปิดประตูห้องเอาไว้หรือเปล่าสงสัยเด็กข้างห้องมาเล่นที่ห้องเราแน่เลย เมื่อเขาพูดจบก็ได้แต่งตัวออกมาดูด้านนอก เมื่อมาเชลได้เดินออกมาเขากลับไม่พบความผิดปกติอะไร ประตูก็ปิดอยู่แล้วนี่แล้วเด็กคนนั้นน่ะเสียงที่เราได้ยินหายไปไหนวะเอ๊ะหรือว่าเราหูฝาดไปอ๋อสงสัยเราคงเพลียมากแน่เลยถ้าอย่างนั้นรีบใส่เสื้อผ้าแล้วรีบเข้านอนดีกว่า เมื่อมาเชลพูดจบเขาก็ได้เดินไปยังที่ตู้เสื้อผ้าเนื่องจากว่าคริสนั้นได้นำเสื้อผ้าของเขาไปแขวนไว้ในตู้ ส่วนทางด้านของคริสในตอนนี้เขาก็ได้เดินกลับมาที่ห้องแต่ในระหว่างทางเดินนั้นเขาก็ได้สังเกตบริเวณโดยรอบไปด้วยไฟถนนสลัวสลัวที่บางดวงก็ไม่ติดทำให้ถนนหน้าตึกยิ่งดูน่ากลัวและลึกลับเงาของต้นไม้ใหญ่ข้างถนนพาดลงมาบนพื้นและทำให้เกิดรูปทรงแปลกประหลาดที่ดูคล้ายกับเงาของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ตึกแถวนั้นที่หน้าตึกมีแสงไฟสีเหลืองอ่อนจากห้องเช่าบางห้องที่ยังเปิดอยู่แต่แสงนั้นกลับไม่ได้ทำให้บรรยากาศดีขึ้นกลับยิ่งทำให้เงาดำและมุมมืดดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีกเสียงดังแกลกๆจากประตูเหล็กเก่าที่มีลมพัดผ่านก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงให้กับคริส เมื่อคริสเดินมาเรื่อยๆพอถึงทางเปลี่ยวนี้ความรู้สึกหนาวเย็นและหวาดกลัวมาครอบงำทุกย่างก้าวราวกับมีสายตาที่มองมาจากเงามืดซึ่งใครๆแถวนี้ก็รู้ดีว่าแถวนี้นั้นน่ากลัวเป็นอย่างมากจึงมักไม่มีใครกล้าเดินผ่านตึกนี้ในยามค่ำคืนเพราะเสียงลึกลับและบรรยากาศที่น่ากลัวนั้นทำให้รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดรอคอยที่จะเผยตัวออกมา เมื่อคริสกลับมาถึงที่ห้องเขาก็ได้เตรียมตัวเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำชำระล้างตัวเมื่อเขานั้นเข้าห้องน้ำมาได้ไม่นานจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะกำแพงดัง ก๊อกก๊อกก๊อกทำให้คริสตกใจเป็นอย่างมาก นั่นใครกันอะที่เคาะกำแพงห้องข้างๆฝั่งนั้นหรือเปล่านะแต่ช่างมันเถอะรีบอาบน้ำก่อนดีกว่าเริ่มง่วงซะแล้วสิของกินที่ซื้อมาเอาไว้ค่อยกินตอนเช้าก่อนออกไปดูงานก็แล้วกันอะ เมื่อคริสพูดจบเขาก็ได้รีบอาบน้ำในทันที ในขณะที่คริสและมาเชลกำลังเข้านอนอยู่นั้นทั้งสองกำลังอยู่ในห้วงนิทราจู่ๆคริสเขาก็เริ่มรู้สึกสลึมสลือกับเหตุการณ์ที่เขากำลังจะเจอคริสได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากข้างห้องเมื่อเขาลองฟังให้ดีๆก็รู้สึกเหมือนเป็นเสียงของเด็กผู้ชายแต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงเด็กข้างห้องที่กำลังอยู่ในวัยกำลังซนคริสจึงข่มตานอนหลับต่อไป ในเช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งตัวและไปดูงานพวกเขาก็ได้เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนให้กันฟัง นี่มาเชลเมื่อคืนเนี้ยฉันได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นหัวเราะเคาะกำแพงแทบจะทั้งคืนเลยว่า เมื่อคืนนี้ฉันง่วงมากไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ถ้าเป็นเสียงเด็กวิ่งเล่นอันนี้ฉันได้ยินตอนอาบน้ำเป็นเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ภายในห้องของพวกเราอะแต่ว่านะฉันก็นึกว่านายลืมปิดประตูห้องซะอีกพอฉันออกมาก็ไม่พบใครสงสัยน่าจะวิ่งเล่นที่หน้าห้องเรานั่นแหละมั้งคริสและมาเชลทั้งสองมีความคิดที่ตรงกันเลยไม่ได้คิดสงสัยหรือคิดอะไรมากมาย เมื่อทั้งสองดูงานเสร็จคราวนี้ก็ได้เริ่มเข้านอนอีกครั้งและคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขานั้นจะนอนพักค้างคืนที่ห้องพักแห่งนี้ คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดและมืดมนคริสและมาเชลกำลังนอนหลับในห้องนอนของตนเองห้องของพวกเขาอยู่บนชั้นสามของตึกที่เก่าแก่และเงียบสงบนี้ขณะที่เขากำลังหลับลึกในห้วงนิทราเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นในห้องมันเป็นเสียงที่คุ้นเคยแต่ทว่ากลับน่ากลัวมากขึ้นคราวนี้มีเพียงมาเชลเท่านั้นที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงเขาพยายามปรับสายตาให้คุ้นเคยกับความมืดและมองหาแหล่งที่มาของเสียงแต่เขาก็ไม่เห็นอะไรในความมืดมิดนั้น ขณะเดียวกันคริสที่นอนหลับอยู่ในห้องก็เริ่มรู้สึกตัวเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติในคืนนี้ ในขณะเดียวกันก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหูของเขา พี่ครับช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ มาเชลเขารีบลุกขึ้นและเดินตามเสียงนั้นไปในระหว่างที่เขาเดินไปนั้นก็ได้หันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่เห็นใครหรืออะไรทั้งนั้น เมื่อมาเชลพยายามที่จะกลับไปนอนเขารู้สึกถึงแรงกดเบาๆที่ขาทั้งสองข้างราวกับมีใครบางคนมานั่งกอดขาของตน เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะและพยายามจะไม่ขยับตัวแต่แรงนั้นกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศภายในห้องของมาเชลเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเบาๆที่ข้างเตียงเสียงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องเขาหันไปมองและเห็นเงาดำๆของเด็กชายที่ยืนอยู่ในมุมมืดเขานั้นตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเขานั้นไม่รู้ว่าเด็กชายคนนี้เข้าห้องของตนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ความคิดของเขาในตอนนี้ไม่มีความคิดเกี่ยวกับผีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่นานหลังจากนั้นเด็กชายคนนั้นก็ได้พูดเบาๆกระซิบผ่านสายลมมาว่า พี่ครับช่วยผมด้วยพี่พี่รีบเข้าห้องนอนได้แล้วเดี๋ยวพ่อผมจะเข้าห้องมาแล้วเร็วเข้าเร็ว เสียงเด็กชายคนนั้นได้พูดขึ้นก่อนที่จะค่อยๆสลายหายตัวไปมีเพียงมาเชลที่กำลังยืนตกใจกับเหตุการณ์เมื่อตะกี้สิ่งที่เขาไม่คาดคิดตอนนี้เขาก็ได้เห็นมันกับตาของตัวเองเขานั้นกำลังยืนคิดกับคำพูดของเด็กเมื่อตะกี้ นั่นมันหมายความว่ายังไงกันนะ เขาไม่ทันได้พูดจบจู่ๆก็ได้มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้จากนั้นภาพของมาเชลก็ได้ตัดไป เมื่อเข็มนาฬิกาได้เดินมาถึงเลขสิบสองคริสที่กำลังนอนหลับอยู่นั้นเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เย็นชื้นสัมผัสใบหน้าของตนเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆกดเขาลงไปบนเตียงเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหูของเขาคริสนั้นรู้สึกว่ามีมือเย็นๆลูบไล้ตามร่างกายเขานั้นพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือแต่เสียงกลับไม่ออกจากปากจู่ๆก็ได้มีเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้าดังขึ้นมาในหู พี่ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ พ่อ พ่ออย่าทำผมนะ อย่าทำผมเลย สิ้นสุดเสียงของเด็กทุกอย่างก็มืดและดับลงไป เช้าวันถัดมาเพื่อนบ้านในหอพักพบว่าประตูห้องของคริสและมาเชลเปิดอยู่ พวกเขาเข้าไปและก็ได้พบกับมาเชลนอนนิ่งอยู่บนพื้น ส่วนคริสนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ทั้งสองดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวและไม่มีลมหายใจ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนั้นเป็นใคร และไม่มีใครรอดชีวิตจากความลึกลับของเด็กข้างห้อง บรรยากาศที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นที่ที่น่ากลัวและหวาดระแวง เพื่อนบ้านเริ่มย้ายออกทีละคน จนในที่สุดหอพักนั้นก็ถูกทิ้งร้างไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะเบาๆ ของเด็กชายคนนั้นยังคงดังอยู่ในเงามืด รอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะเข้ามาพักในตึกเก่าแก่นี้ หอพักแห่งนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าคนใหม่ โดยเฉพาะห้องพักสามหนึ่งสามยังว่าง รอคุณลูกค้าเข้ามาพักอาศัยอยู่นะครับ รับรองคืนนี้ทุกคนจะได้สนุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงบ้างอะเรื่องเล่าของฉัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน ฉันจำได้ว่าหอพักแห่งนั้น แท้จริงแล้ว เจ้าของนั่นแหละคือคุณตาของเด็ก ส่วนพ่อของเขาก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายลูกชายจนเสียชีวิต จากนั้นใครก็ตามที่เข้ามานอนในห้องพักห้องนั้น ก็จะเสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุ เมื่อเดวิดพูดจบแล้ว เขาก็ได้ยกเทียนขึ้นมา จากนั้นก็ได้เป่าเพื่อเป็นสัญญาณว่าเรื่องของเขานั้นได้จบลงแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของฉันสินะ